สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะพามาดูน้องๆหอยเชอรี่ไข่กันค่ะ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกค่ะ น้องจะไข่มากเป็นพิเศษเลยนะคะ ตอนนี้ก็ให้น้องทานใบตำลึงกับผักบุ้งที่ปลูกเองที่บ้านนะคะ ลองมาดูไซส์ของน้องดูกันนะคะว่าไซส์ใหญ่แค่ไหนนะคะ อันนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะ ก็จะมีเล็กบ้างใหญ่บ้างค่ะ
Ku suka, oh ku suka
น้องจะชอบน้ำสะอาดค่ะ
wangi bunga.
อันนี้ไข่นะคะที่เราเก็บมาแล้วนะคะ เราก็จะหงายท้องของน้องไว้แบบนี้นะคะ เอากระดาษทิชชู่นะคะ วางก่อนเลยนะคะ แล้วก็เอาน้องวางไว้บนกระดาษทิชชู่แบบนี้ โดยที่เราหงายท้องไว้นะคะ อันนี้คือที่เราเก็บไว้ประมาณ ไม่น่าจะเกิน 10 วันค่ะ เพราะเราจะเก็บไว้ 12-15 วันค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปลอยที่น้ำกันค่ะ น้องเริ่มจะฟักตัวแล้วค่ะ เริ่มสีซีดๆแล้วค่ะ
Cium harum wangi bunga.
ตัวนี้จะเป็นหอยตัวเมียนะคะ ตัวเมียก้นของน้องจะดำมากๆเลยค่ะ อันนี้ตัวผู้ค่ะ ก้นของหอยจะค่อนข้างขาวกว่า หอยตัวเมียนิดนึงค่ะ ก็ค่อนข้างจะขาวหน่อย